ก็เรื่องนี้ครับดิวก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ เป็นช่วงที่ผมย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่ตอนแรกเลย นะฮะ พอดีผมมาหาที่พักแบบถูกๆแต่ขอดีๆ คำนี้คุ้นมากครับดิว นะฮะ เพื่อนก็เลยแนะนำฮะ เพื่อนก็เลยแนะนำให้ไปแถบหลังเทคโนฮะ มีด้วยเหรอฮะหลังเทคโนผมเคยผ่านแต่ผมไม่รู้ว่า ผมก็ไปติดต่อเลยครับก็1,200 บาท ก็ถูกฮะ ห้องไม่กว้างนะครับมีพัดลมให้ผมก็โอเค วันแรกที่ย้ายเข้าไปต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เนี่ย มันมีแค่2ชั้น ผมอยู่ชั้น2ครับพี่ ดิวเขาก็บอกอย่างนี้ว่า มันเหมือนได้รับมรดกจากคนก่อนๆไว้เยอะฮะ ไม่ว่าจะเตียง ห้องน้ำฝาผนังอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีมรดกตกทอดกันอยู่ ก็ใช้ได้ฮะแต่ที่นี่มันไม่มีน้ำอุ่น นะฮะ เขาบอกว่าสิ่งที่ผมอึดอัดก็คือมันไม่มีระเบียงจริงๆต้องบอกก่อนนะห้องที่ดีคือห้องต้องมีระเบียงนะครับห้องไหนที่มันไม่มีระเบียงเนี่ยไม่ค่อยดีฮะไม่ถูกหลักฮวงจุ้ย นะ คุณจะรู้สึกอึดอัดทันทีมันบีบในใจตลอดฮะ ผมก็เลยจัดข้าวของ แล้วก็ทำที่หลับที่นอนไว้ นะแล้วก็ซื้อของมาเพิ่มครับเพราะเราอยู่คนเดียว นะซึ่งตัวของดิวเองเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบอยู่กับใคร นะฮะ ก็อยู่ที่นี่เรื่อยมาฮะใช้ชีวิตที่นี่ นะฮะอยู่ที่นี่เรื่อยมา กว่า6เดือนฮะ ดิวบอก กว่า6เดือนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จนกลับไปที่บ้านแล้ว แล้วก็กลับมาในช่วงเปิดเทอมใหม่ คราวนี้ผมเอากีตาร์มาด้วยครับ ไปเอากีตาร์จากบ้านมาเลย รู้สึกว่า นะมันน่าจะเหงาแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอกครับนะ แล้วคืนนั้นครับจำได้เลยฮะว่า มันทั้งฟ้ามันทั้งฝนกระหน่ำไม่หยุดเลยพี่ ดิวก็บอกว่าฮะ เขากำลังนอนหนาวๆก็เอาผ้าอุ่นๆเนี่ยมาห่มซะเลย นะฮะคือคนมันนอนสบายเนาะแล้วฝนมันตก เข้าใจฮะที่ผ่านมาไอ้ปีที่แล้วใช่นึกว่าปีนี้ นั้นนึกไม่ออกแล้ว นะฮะ เข้าใจฮะว่า เวลาลมมันเย็นๆนะฝนมันเย็นๆอะไรเงี้ยมันประมาณไหน นะฮะ พอสักพักหนึ่งฮะ นอนหลับห่มผ้าดีๆเลยฮะ เขาก็ได้ยินเสียงกีตาร์ ดังขึ้นฮะ ครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ย รู้สึกรำคาญเพราะไอ้ห้องข้างๆเนี่ยฮะ มันดีดอะไรนักหนา แล้วดีดไม่เป็นเพลงด้วยนะ จากนั้น อ่ะไม่ได้ว่าอะไรก็นอนต่อไป เดี๋ยวดังอีกแล้วฮะ เสียงกีตาร์เป็นกีตาร์โปร่งนะฮะไม่ใช่กูเลเล่นะฮะ กูเลเล่นี่เอามาเล่นผิดประเภทนะฮะ ก็มันดังขึ้นมา มันก็ดังอีกครับ มันคราวนี้ก็ไม่เป็นเพลงเช่นเดิม ผมก็เลยนึกว่าทำไมมันมาดังใกล้จังวะ เลยลืมตาขึ้นมาฮะ นะฮะ พอลืมตาขึ้นมา ก็ลุกขึ้นมานิดนึงมาดูฮะ เอ้า นะฮะ ฟ้าก็ร้องฝนก็ตก แล้วเสียงก็ดังฮะ นะเสียงกีตาร์มันก็ดังอีกรอบหนึ่งฮะ ดึง แบบนี้ฮะ ไม่มีจังหวะ คือแบบ ข้าอยากดีดอะบึ้ง คราวนี้เสียงมันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ห้องข้างๆแน่ๆมันมาจากห้องของเรานี่เอง ดิวเขาก็เลยดูกีตาร์ตัวเองไม่มีฮะ เฮ้ยกีตาร์ไปไหนวะ พยายามมองรอบห้องซึ่งห้องก็ไม่ได้ใหญ่ไง ก็เลย จับทิศทางไม่ได้ฮะเอ๊ะมันไปไหนวะแล้วเสียงดังอีกทีฮะบึ้ง จับทิศทางได้แล้วครับ เสียงนั้นมาอยู่ ตรงที่นอนนี่เอง ดิวก็เลยมองก่อนฮะ บนที่นอน ไม่มีฮะ พอบนที่นอนไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยก้มไปดูใต้เตียง ปรากฏว่า สิ่งที่เขาเห็นฮะคุณผู้ฟังครับ เขาบอกงี้ฮะว่า สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ขาสองข้าง อ๋อเขาบอกงี้ขาสองข้างของผมกับมันสมองของผมเนี่ยมันหยุดทำงานทันทีเพราะว่า มีชายคนหนึ่งนอนโอ้ยขนลุกฮะ นอนเหยียดยาวอยู่ใต้เตียงครับ นอนไปตามเตียงเลยนะฮะ ผู้ชายคนนี้ถือกีตาร์ผมไว้ครับพี่ แล้วเขาก็ดีดอีกหนึ่งทีฮะ ดึง แล้วก็หันหน้ามา ยิ้มให้ฮะ ปรากฏว่า สิ่งที่ผมเห็น ก็คือ เนื้อจมูกของเขาเนี่ยฮะมันไม่มี มันโบไปฮะ มันบุ๋มลงไปเลยฮะ ชัดเจนมากครับไม่ใช่คนแน่นอน ไม่ใช่คนแน่นอนฮะ ด้วยความตกใจเนี่ยฮะ นะฮะด้วยความตกใจเขาก็บอกงี้ว่า พอตกใจมากๆเนี่ยผมก็เลย อั้นปัสสาวะไม่ไหวแถวบ้านเล็กฉี่ราดเลยพี่ นะฮะ ฉี่ราดเลยฮะ หมดไส้หมดพุงเลยฮะ จากนั้นครับ กีตาร์ของผมเนี่ยฮะ มันก็เหมือนคนโยนออกมาจากใต้เตียงเนี่ยฮะมาอยู่กลางห้องเลย สไลด์มาเลยฮะฟืด พอเสร็จปุ๊บผมก็เลยก้มลงไปมองอีกรอบหนึ่งฮะ คราวนี้ไม่เห็นแล้วฮะ เห็นเฉพาะ น้ำมูดเน่า คือฉี่ของตัวเองฮะหยดแหมะ ทะลุที่นอนลงไปข้างล่าง นะฮะ ผมบอกให้ก็ได้ฮะ เคยเห็นหนังจีนไหม หนังจีนอ่ะใช้ฉี่เด็กศาสตร์อ่ะ มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ ใครอยากจะไปโดนน้ำฉี่คุณถูกไหม ก็เล่นสักขนาดนั้นฮะหมดไส้หมดพุงเลย ตกใจ เขาก็บอกงี้ว่า รุ่งขึ้นนะครับ นะฮะผมจึงรีบไปเรียนแล้วก็รีบกลับมา แล้วผมก็หาถามเลยฮะถามที่หอพักนั้นน่ะใครอยู่ที่นี่นานที่สุด ก็เลยไปเจอพี่คนหนึ่งฮะ ในห้องชั้นล่างก็เลยไปถามพี่ พี่เขาก็เลยบอกว่า ก่อนหน้าผม2 รุ่นเนี่ย นะฮะ ห้องนี้เขาอยู่กัน2 คน บัดดี้ห้องนี้ เขาโดนไฟดูดตายโอ้โหคุณ โดนไฟดูดตายอ่ะ นะฮะ แต่ก็ไม่มีใครเคยเจอนะฮะ ไม่เคยมีใครเคยเจอเรื่องราวแบบของคิวเขา แบบของดิวเขานะฮะ ปัจจุบันนั้นผมก็ยังนอนอยู่ที่ห้องนะครับ ซึ่งก็ไม่เจออีกเลย แต่ผมก็ใส่บาตรให้เขานะครับ ถ้ามีเวลานะผมทำถูกไหมครับ ผมก็ต้องบอกดิวฮะว่าทำถูกครับ นะสิ่งที่คุณทำเป็นเรื่องที่ดีฮะ นะฮะก็ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่หรือว่าพบเห็นในสิ่งที่คนคนนั้นเสียชีวิตแต่น้องมีจิตใจที่กว้างขวางนะฮะแล้วก็ส่งอานิสงส์ผลบุญให้กับเรียกว่าเป็นเพื่อนอีกหนึ่งเพื่อนร่วมโลกในอีกหนึ่งมิติแล้วกัน นะครับ